อ้าวคราวนี้กลับมาเรื่องน้ำที่อุบล ช่วงที่ผ่านมาพายุเข้าสองพายุอะไร โพดูอะไรกันเลยคาคิติแถมอีกลูก มันไม่เคยต่อกันมาแบบนี้สองอันเขาแล้วเรื่องปลาบึกใช่ไหมปลาบึกก็หมดไปเยอะนะรัฐบาลก็โปะเต็มเลยนะบ้านช่องรื้อเลยทำใหม่กันทั้งหมดอ่ะ นะหลายพื้นที่ประมงเรือเลยช่วยหมดอ่ะนั่นคือรัฐบาลต้องดูแบบนั้นต้องเช็คความเสียหายได้เสียก่อนมันต้องมีการตรวจสอบ ให้รัดกุมก่อนที่จะอนุมัติโครงการเรามาใช้เงินตรงนี้เพราะมันเงินของภาษีเข้าใจไหม ตอนช่วงนี้เป็นช่วงเรียกว่าช่วงระหว่างประสบภัยเพราะนั้นก็ต้องมีอาหารการกินให้เขามีที่อยู่ที่อาศัยให้เขามีแหล่งเขาเรียกอะไรแหล่งพักพิงให้กับเขาปรากฏว่าเตรียมที่พักพิงให้มีห้องแอร์ให้อยู่เลยไม่ไป ชอบอยู่บนถนน เพราะคนผ่านไปมาเยอะดี มีคนมาเยี่ยมมาอะไรบ่อยเนี่ยคนไทยเขาติดอย่างนี้ไงผมไม่ว่าเขาหรอกแล้วยกไปไม่เคยไปสั่งรื้อใครทั้งสิ้นเนี่ยไม่มี ไอ้ที่ไปคนละเส้นทางอะไรที่เอาภาพมาออกกันน่ะนั่นคือเนี่ย disruption มันเกิดจากสื่อจากอะไรมันก็มาควรผมก็โทษเขาไม่ได้อีกแหละ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเข้าใจไปเรื่อยๆนะจ๊ะไปในประเทศผมก็ไม่เคยปัญหากับประชาชนอ่ะผมไปที่ไหนเขาก็รับผมทุกที่อ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสลุงตู่ดูหน้าตาดีกว่าตัวจริงอีก ผมก็ไม่รู้ไอ้ตัวจริงเป็นตรงไหนวะ ว่าลุงพูดใหม่ดินี่ไอ้เนี่ยมันตัวจริง ไอ้ในโทรทัศน์มันตัวปลอม <laughs> เวลาขี้โมโหของผมอ่ะนะ แล้วถ้าเราทำทุกอย่างให้มันสงบเรียบร้อยมีความรักความสามัคคีกันอย่างเช่นเราทำจิตอาสาเราอาสาเราช่วยเงินน้ำท่วมน้ำเทิมอะไรเนี่ยนะ นี่แหละคือประเทศไทยที่อื่นเขาไม่ทำแบบนี้นะเขาไม่บริจาคกันมากขนาดนี้บริจาคคืนเดียว 200-300 นะคุณบินก็ได้มาหลายร้อยอยู่เหมือนกันเขาก็ไปทำของเขาก็ว่าไปรัฐบาลก็ทำของรัฐบาลเพราะรัฐบาลต้องเก็บเงินอีกหลายหมื่นล้านนะเพื่อจะเยียวยาเนี่ยหลังจากเนี้ย นะทั้งที่ทำกินทั้งซ่อมบ้านทั้งให้ เขาเรียกอะไรลงทุนในขอบใหม่ต่างๆเขาเยอะแยะหมดอ่ะ นะไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับพอหลังน้ำท่วมตายอีกพอดีเพราะไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเอาไปทำอะไรได้บ้างไม่มีเงินทำอ่ะต้นทุนไม่มีแล้วมันต้องมาคิดเคาะทุกเรื่องออกมาเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะใครจะเสนออะไรมากระทรวงไหนเสนอมาทั้งหมดเนี่ยนายกเคาะทั้งหมด เพราะประชุมเพราะนายกเป็นนายกของ คนทั้งประเทศ ใช่ไหมไม่ใช่นายกของพรรคนี้พรรคโน้นโดยเฉพาะไม่ใช่แต่กระทรวงเขาก็ต้องไปทำขึ้นมาแต่ผมต้องมาดูให้มันเป็นธรรมลงทุกจังหวัดใน5 ปีที่ผ่านมามากกว่าทุกวันที่ผ่านมาทุกจังหวัด แต่ก่อนนี้มาลงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง นะวันนี้ลงทุกจังหวัดนะครับเนี่ยวันนี้เรื่องน้ำท่วมตรงจังหวัดอื่นผมก็ให้ไปด้วยที่เราประชาธิปไตยแบบสุดกูอะนะ แต่ผมก็ต้องอยู่ให้อยู่ในกรอบอะนะก็ธรรมดาก็ต้องโดนว่าโดนอะไรธรรมดาผมไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้วแต่วันหน้าเขาต้องเข้าใจเองกันแหละวันหน้า
สวัสดีครับ พัชระ ผุดเจริญภักดีครับ ลุงเอกบางโหลง คนบ้านนอกนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ ข้าราชการทุกท่านนะฮะ ที่ ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นครับ เพราะว่า พ่อหลวงร.9เนี่ย ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ พ่อหลวงร.10ก็สืบสาน รักษา ต่อยอดนะฮะ ก็ ขอบคุณ อาหนูของนายกอิง ขอบคุณพี่หนูของชาววปอ61ขอบคุณรองหนูของชาวทำเนียบรัฐบาล ขอบคุณมทหนูของชาวสิงห์ มหาดไทยนะฮะแวดวงสิงห์ลีลาสิงห์นี่ ไม่ธรรมดา เพราะว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย จะสวมหมวกเป็นผู้อำนวยการ รักษาความ มั่นคงภายในจังหวัดนะฮะ คือมีกรน.จังหวัดมีรองผู้ว่าฝ่ายทหารด้วย และใน กรมน.ใหญ่หรือ ระดับประเทศก็จะมีนายกอิง เป็นผอ.รมน.ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มีบิ๊กปูผู้บัญชาการทหารบกเป็นรองผู้อำนวยการ รักษาความ มั่นคงภายในนะครับ ก็ถือว่าการไปกินข้าวอย่างเดียวเป็นเรื่องส่วนตัวของ รองหนูหรืออาหนูเนี่ยครับ ครูใหญ่ในวิน และลุงโทนี่เป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ อันนั้นก็แต่ที่เราดีใจคือ เรื่องการโยกย้ายผู้ว่าที่ผ่าน มติครม.เมื่อวานเนี่ย ถือว่า เลือกคนได้ถูกกับงานอันนี้ต้องให้เครดิต ท่านรองหนูนะฮะ ท่านเป็นนักบิน เพราะนั้นเนี่ย ท่านรองอนุทินถ้าจะมีความรู้ ผมบอกว่าเชื่อเรื่องการบินนักบินเนี่ยจะรู้เรื่อง การจอดอากาศยาน หรือ ลานจอดสำรองคือนักบินเขาต้องมีลานจอดสำรองเครื่องบินนะฮะ อันนี้ ต้องไปถาม ท่าน รองอนุทินผู้เชี่ยวชาญ เรื่องการบินและหลายๆเรื่องนะครับ ผมไปสะดุด ชื่อ ผู้ตรวจ วีรพันธ์ดีอ่อนนะฮะ พี่บอย วปอ64 คนดี คนรักในหลวง คนรักรัฐบาล คือดีทุกท่านเลย แต่ว่า สำหรับพี่บอยเนี่ย ผม สัมผัสมาตลอดชีวิตรับราชการของท่านนะฮะ ในช่วงที่ผมพาชาวนาไป ให้กำลังใจ ลุงตู่ที่ทำเนียบเนี่ย คุณเล็กวัฒนาเคยสัมภาษณ์ผมก็ จำได้แต่ปีนั้นเนี่ย เป็นปีที่ ปี64ก่อนนะเอ้ยไม่ใช่ปี54 2554เนี่ยลุงตู่เป็น ผู้การกรมครับ แล้ว56เนี่ยพี่โด่งเป็นผู้การกรมทหารราบ21ท่านองคมนตรีลุงตู่ท่านเป็นรองผู้บัญชาการพลละ ปีนั้น พี่บอยเนี่ยเป็นอักษรเลขหรือหน้าห้องของผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีก็คือท่านสว่างศรีสกุลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวใจของพี่บอย ผู้ว่าที่ผู้ว่าการจังหวัด ปราจีนที่ผ่านมติครม.และรอโปรดเกล้าเนี่ยก็ เป็นหัวใจสีเหลืองมาตลอดแล้วก็เป็น ถือว่าเป็นมือปราบอธรรมนะฮะในช่วงชีวิตที่ผม ต่อสู้กับการทุจริต เรื่องราวที่ไม่ดี เรื่องราวที่ไม่ดีในบางองค์กรบางท้องถิ่นซึ่งขณะนี้ก็ปปช.ทยอยออกใบเสร็จมาแล้วนะฮะ เป็นใบเสร็จที่จะต้อง มอบให้องคมนตรีลุงตู่ว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยมีใบเสร็จ พร้อมเผชิญเหตุกับทุกสิ่ง แล้วก็เรื่องการทุจริตการปลอมบัตร นางสะอาดศรีผสมในพื้นที่อำเภอแห่งหนึ่งแล้วก็ ไปจำคุกอยู่ที่เรือนจำ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ ที่ผมพูดอย่างนี้ก็หมายความว่า ขณะที่เรากำลัง ทำเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์เราต่อสู้กับแรงงานพม่า ท่านผู้ว่าบอยก็มาในจังหวะพอดีเลยนะฮะ เพราะผลงาน โดดเด่นของ ทุกเรื่องอยู่เชียงใหม่ก็ตั้งแต่เป็นนายอำเภอเมืองปลัดจังหวัดรองผู้ว่าการจังหวัดก็ ทำกันทุกๆเรื่องเรื่องผ้าไทยแม้กระทั่งโครงการหลวง ซึ่ง ทั้ง องคมนตรีกัมปนาทรุดดิก และเรื่อง PM ที่องคมนตรีลุงตู่ทำในช่วงเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย พวกเราก็ได้รับความ ช่วยเหลือจาก พี่บอยวป64เนี่ยรุ่นเดียวกับ แม่ทัพภาคสี่คนหมายเนี่ยนะฮะ อันนี้เราถึงต้องว่า และอย่างหนึ่งเป็นเมืองปราจีนจะเป็นเมืองที่เริ่มมี โรงงานอุตสาหกรรมมีอะไรต่อมีอะไรเข้ามามากมาย เพราะนั้นต้องถือว่าเป็นความแหลมคม ของ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ที่ชื่อ อนุทินชาญวีรกุลนะครับผมให้เครดิตนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในตอนที่เลขาศาลรัฐธรรมนูญมาชี้แจงสภาเนี่ยผมมีโอกาสไปอยู่กับ พี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะว่า มีความคุ้นเคยกันหลายปีนะผมไม่เคยเป็นสสหรอกแต่ว่าผมอยู่กับผู้ใหญ่ทางการเมืองมาหลายท่าน วันนั้นก็อยากไปฟัง ก็ไปดูการถ่ายทอดสดแล้วก็ นั่งอยู่หน้าห้องประชุมนั่นแหละอยู่กับพี่ๆน้องๆสสทั้งพรรคภูมิใจไทยเพื่อไทยและก็พรรครัฐบาลทั้งหมดนะ ก็เล่าสู่กันฟังว่า คนนี้ดีจริงๆครับพี่บอยนะฮะไม่ใช่ ว่ามาอวยหรืออะไรนะแต่เป็นการพูดความจริงว่าการที่คนรักในหลวงคนที่มือปราบคอร์รัปชันมือปอบ ถือว่าเป็นมือปราบการปลอมบัตรสวมบัตรเลยนะฮะผมเองนี่ นอกจากองคมนตรีลุงตู่คุ้มครองชีวิตทางอ้อมตามที่ได้เคยบอกมาแล้วนั้นในช่วงที่พี่บอยอยู่บางพลีเนี่ย องคมนตรีลุงตู่เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งครับ เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่งพี่วีบเนี่ย เตรียมทหารที่12เพื่อนรักท่านเนี่ยมาเป็น รองผู้ว่าฝ่ายทหารหรือรองผอ.รมน.ฝ่ายทหารเนี่ยนะฮะ มาปราบ การปลอมบัตรการสวมบัตรและเรื่องราว ต่างๆมากมายแล้วก็คุ้มครองชีวิต และลมหายใจผมนะฮะ จนมาถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานของพวกเราเนี่ย เครือข่ายราชภักดีเนี่ย เราไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเราจะสนับสนุนคนดีเพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่สมุทรปราการบ้านผมก็ดี พื้นที่ฉะเชิงเทราแปดริ้วก็ดีแต่บ้านผมเนี่ยมีบ่อเลี้ยงปลาเยอะเดี๋ยวนี้ลดนะฮะมีทั้งบางปลา บางเสาธงหนองปือเนี่ย มี พอมีปลาก็มีตะกรวดมีตัวแลนตัวเหี้ยอะไรก็ว่ากันไปเราถึงรู้ทันไอ้พวก จิ้งจกตะกรวด ที่เปลี่ยนสีไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การรับฟังข่าวสารของประชาชนเนี่ย ต้องใช้สติพิจารณานะฮะ 3G 4G ไปเร็วครับ หลังจากที่ ผมฟังศาลรัฐธรรมนูญ เลขาศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงต่อสภา ฟังท่านจุติไกรฤกษ์ฟังหลายๆท่านอภิปรายมาฟังสสนพล อภิปรายเรื่องกองทุนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราก็ได้ความรู้ความเข้าใจครับ แล้วก็พากันไปกราบหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะที่ ปราจีนซึ่งหลวงพ่อจาดนี่ พระปิยมหาราช เสด็จทางชลมารคไปกราบ ด้วยพระองค์เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอชื่อชั้นของผู้ว่าบอยเนี่ย มาเป็นผู้ว่าปราจีนเนี่ย เครือข่ายที่ไม่ดี ก็จะเริ่มหงอยเหงาโดยเฉพาะพวกแรงงานเถื่อนนะครับ แรงงานเถื่อนและเรื่องเทาๆครับ ก็วันนี้วันเบาๆที่พบกับท่านในตอนนี้นะมาขอบคุณมทหนูนะฮะผู้เชี่ยวชาญเรื่องการบินและลานจอด เพราะว่าผมเรียนมาตลอดว่าผมอายุ 20 กว่าก็คบพี่ๆนักบินคบพี่ๆทหาร เพราะเราจะได้ เรียนรู้ เรื่อง ลานจอดสำรองครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะฮะก็ ขอเป็นกำลังใจให้ ผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดนะฮะปราบปราม แรงงานเถื่อนพม่าปราบปรามสังกะสีสารพิษ ขยะพิษกากพิษอย่าเอาเรื่องเหล่านี้มาทำร้าย ประชาชนครับ แล้วก็อย่าลืมถอดบทเรียนจาก อุทกภัยครั้งนี้นะฮะ54เราก็ น้ำท่วมใหญ่มาปีนี้ก็น้ำท่วมใหญ่ก็ปภ.ก็ตั้งกันมาหลายปีพอสมควร หรือรสต.ก็ยกฐานะเป็นกรม ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มานานพอสมควรครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้ ท่านผู้ว่าการว่าทุกท่านเป็นที่พึ่ง ของประชาชน ทั่วประเทศครับ ขอบคุณครับ
ฉันเชื่อว่าความพ่ายแพ้ ไม่มีผลชัยชนะอยู่ข้างคนทนพร้อมลุย จะทำให้โลกได้เห็นไม่ใช่แค่คุย จะลุยให้ถึงฝั่งฝันจะสายเท่าไร หากใจนี้ยังเต้นอยู่จุดหมายก็ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ